ผู้หญิงยุค 5G ค่ะสำคัญมากเลยนะคะ สมองสติปัญญาค่ะ อยากให้สมองดีนะคะ นี่เลย เบต้ากลูแคนนะคะ อยู่ใน แม่มดโกโก้ค่ะ ผู้หญิงเราอย่าหยุดที่จะพัฒนาตัวเองนะคะ ให้มีความเฉลียวฉลาด ข้อ 2 เลยค่ะ ผู้หญิงยุค 5G อย่าลืมนะคะ สติสำคัญมากค่ะ ถ้าเรามีสติเราจะนำพามาซึ่ง ศีลสมาธิและปัญญาค่ะ ผู้หญิงยุคนี้เมื่อเรามีสมองมีสติ เราจะมีอะไรคะ มีความสตรองความแข็งแกร่งความแข็งแรงของเรานะคะ จะทำให้เราค่ะมีอะไรคะ สตางค์ค่ะ เราจะมีสตางค์เข้ามาในบัญชีของเรานะคะ มีสตางค์เข้ามาในบัญชีแล้ว ความสวยก็จะเข้ามาด้วยนะคะ ความสวยเข้ามาแล้วยังไงคะ ประสบความสำเร็จแบบ ไม่ต้องพึ่งพิงใครเลยค่ะ ยุคนี้เอาความสุขความสำเร็จค่ะ ผู้หญิงของเรา ยุค 5G มี 5 สิ่งนี้ค่ะ สติ สตางค์สตรอง สวย สมองที่ ใช้งานได้นะคะ เราฝึกกันได้ค่ะ ผู้หญิงมีอาชีพค่ะ อาชีพทุกอย่างนะคะ เป็นอาชีพสุจริตนะคะ วันหนึ่งเราไม่ต้องพึ่งพาใครค่ะ เราพึ่งตัวเองได้ค่ะ ด้วยการที่เราค่ะ ทำอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ เราจะรู้เราจะค้นพบคุณค่าในตัวของเราเองค่ะ เราจะภูมิใจในตัวเองมากๆเลยนะคะ ว่าวันนี้ เราได้ทำความสำเร็จให้กับตัวเองแล้วค่ะ เห็นไหมคะ เราจะซื้ออะไรก็ได้ค่ะ เพราะเรามีสตางค์ ยุคนี้ผู้หญิงนะคะ หาเงินหาสตางค์ได้ ผู้หญิงมีสมองมีสติมีปัญญานะคะ อย่าหลงเชื่อใคร อย่าหลงคำใครนะคะ ถ้าเราไม่รู้ลึกรู้จริง เราสามารถพิสูจน์ได้ค่ะ งานนวัตกรรมใหม่นะคะ ใช้ กากมะพร้าว กระถางละ 35 บาท แค่นี้ก็เป็นมูลค่าแล้วค่ะ 3 อัน 100ค่ะ แค่นี้เราก็มีรายได้เข้าบัญชีเราแล้วค่ะ ใครอยากมีรายได้นะคะ ที่หยิบทีก็ 80 บาท หยิบทีก็ 80 บาทแบบนี้เลยค่ะ แม่มดคอฟฟี่นะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ ใครสนใจก็ไปที่รูปโปรไฟล์กดไปที่ลิงก์ไลน์ได้เลยค่ะ สอนวิธีการสร้างรายได้นะคะ สอนวิธีการที่เราจะสร้างตัวตนในออนไลน์ค่ะ ครูกระแตยินดีต้อนรับนะคะ ทักไปได้เลยค่ะ